สโบสไลขอนำเสนอฮิวโก้
ไม่เป็นไร
คนละฮิวโก้นะฮะ คลิปนี้สโบสไลขอนำเสนอฮิวโก้ ekitike ตัวอันตรายแดนรุกในอนาคตของทีมหงส์แดง โดยรวมเกมนัดแรกเปิดฤดูกาลของ liverpool ในเกมพบบอร์นมัธรู้สึกว่าเสียงการวิจารณ์จะออกไปทางด้านลบซะส่วนใหญ่นะครับเช่นเรื่องนักเตะบางคนที่ซื้อมาแพงและเล่นไม่ออกอย่างฟอเรียนเวียตยังไงก็ให้เวลาให้โอกาสเขาปรับตัวกันหน่อยนะครับอย่าเพิ่งกดดัน หรือว่าจะเป็นการ test ระบบเปลี่ยนตัวกลางเกมของโค้ชอาร์เนอร์ slot ที่อาจจะขัดใจแฟนบอลหลายท่านและเป็นที่มาของการเสียประตูในคืนนั้นทางอาร์เนอร์ slot ก็ได้ชี้แจงแล้วนะครับว่าต้องพักตัวหลักไว้บ้างเพื่อในเกมต่อๆไปมีแต่เรื่องไม่ค่อยดีทั้งนั้นนะครับทั้งๆที่ชนะมาแท้ๆแต่ทว่ามันก็มีเรื่องดีๆที่ทำให้เราใจชื้นกันอยู่นะครับอย่างแรกเลยทีมเราได้สามแต้มในนัดเปิดฤดูกาลควรจะดีใจไว้กันก่อนนะครับอย่างน้อยทีมก็ลดความกดดันและมีความมั่นใจมากขึ้นในนัดต่อไป และเรื่องนี้หลายๆคนอาจจะลืมไปนะครับเพราะมัวแต่ไปแต่โฟกัสข่าวที่ไม่ค่อยดีนะครับที่เป็นปัญหาของทีมและที่เป็นกระแสกันแต่ผมเห็นสิ่งนี้ครับว่าเรามีตัวที่ยกระดับทีมขึ้นแม้ว่าอาจจะยังไม่ชัดเจนมากนักแต่ก็รู้สึกได้ถึงพลังงานความน่าเกรงขามความน่ากลัวการเพิ่มมิติแดนรุกของเรานั่นคือฮิวโก้ ekitike โดยสไตล์การเล่นของเขานะครับถ้าเทียบกับ darwin nunez เดียโก้โจตาอันนี้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวโจตาด้วยนะครับหรือกองหน้าที่เป็น liverpool ใช้ในฤดูกาลก่อนอาจจะเห็นว่ามีความเร็วเป็นจุดเด่นเชื่อว่าหลายๆคนชอบนักเตะที่วิ่งเร็วนะครับแน่นอนว่า ekitike ดูเป็นรองในเรื่องนี้และบางเกมหากไม่มีพื้นที่การกระชากลากเลี้ยงนักเตะอย่างนูนเยสก็หมดบทบาทไปก็เห็นหลายๆเกมนะครับว่านูนเยสเล่นไม่ออก แต่กองหน้าที่คุมโซนตรงแกนกลางหน้าตัวที่เก็บบอลไว้กับตัวได้ดีเล่นพื้นที่แคบเอาเลี้ยงเอาชนะผู้เล่นกองหลังฝ่ายตรงข้ามยืนในระยะยิงดูอันตรายเพื่อกดดันกองหลังทีมอื่นยอมรับนะครับ liverpool ยังขาดตรงนี้ไปในฤดูกาลก่อน ประโยชน์ที่เห็นในเกมนัดแรกของนักเตะคนนี้นะครับเป็นเรื่องของการเก็บบอลดึงผู้เล่นเพื่อให้ตัวอื่นมีพื้นที่ในการเลี้ยงการครองบอลที่เหนียวแน่นในระดับหนึ่งหากยืนในระยะห่างประตูไม่เกินสิบหลาถือว่าไม่ปลอดภัยสำหรับเขตทีมอื่นนะครับจุดนี้แหละที่ทำให้เซนเตอร์ตรงกลางของทีมฝ่ายตรงข้ามดูพะวงมากขึ้นนะฮะการเล่นเลี้ยงบอลไปกับตัวโดยบอลติดเท้าความคล่องแคล่ว agility สูงตัวต่อตัวถือว่าสบายเลยดึงผู้เล่นมาอย่างน้อยก็สองตัวนะครับเพิ่มพื้นที่ตัวด้านข้างที่เป็นจุดเด่นของ liverpool อยู่แล้วเพิ่มประสิทธิภาพในแนวรุกเข้าไปอีกลูกที่กักโปเลี้ยงมายิงประตูที่สองคงเห็นนะครับนะครับว่าเพียงทาง ekitike เนี่ยดึงผู้เล่นให้สองตัวและตรงกลางก็โล่งเลยกักโปก็ใช้ความสามารถของเขานะครับด้วยความเร็วและก็ความคล่องแคล่วของเขาตัดมาตรงกลางยิงเป็นประตูที่สองนำกันไปอ่ะและเรื่องการหาพื้นที่หรืออยู่ถูกที่ถูกตำแหน่งเนี่ยความเข้าใจเกมกับเพื่อนในการวิ่งเข้าชาร์จเข้าโหม่งในจุดนัดพบอันนี้ผมยังคิดว่าดูไม่เด่นเท่าไหร่คงต้องรอการซึมซับความสมดุลกับเพื่อนร่วมทีมกันอีกหลายนัดนะครับก็ต้องรอความ flow จากซาร่าเกมฝั่งซ้ายจากกักโปหรือว่าตัวอื่นนะครับ นะเชื่อว่ายังมีการพัฒนาต่อไปได้อีก และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดขายนะครับทำเองจบเองได้ คิดว่าน่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นในเกมต่อต่อไป แต่อย่างว่าครับฟุตบอลต้องเล่นกันเป็นทีม แต่ถ้านับการยิงประตูคงไม่ใช่ ซึ่งหลายๆคนก็อยากให้กองหน้าเรายิงที่เป็นจุดประสงค์หลัก แต่ ยิงไม่ได้ไม่ใช่กองหน้า หลายๆคนก็จะไปตีความเป็นอย่างนี้ ก็น่าจะผิดประเด็นกันไปหน่อยนะครับประโยชน์ที่ฮิวโก้ ekitike สร้างให้กับทีมก็คงจะได้รับฟังกันไปแล้วนะครับ อาจจะยังไม่เด่นเรื่องการทำประตูนะครับ แต่ก็คงจะหวังว่า support ในแดนหน้าได้มากขึ้น support ตรงแดนหน้าได้เยอะนะครับ โซนเป้าดูอันตรายมากขึ้น เกมบางเกมอาจจะไม่ตอบโจทย์ไร้บทบาทบ้างก็ตามฟอร์มกันไป แต่ก็หวังอยู่นะครับ ว่าเขาเนี่ยจะเป็นดาวซัลโวของทีมในฤดูกาลนี้อ่ะซึ่งปีนี้นะครับเปิดร่องประตูคนแรกกับทีมไปแบบสวยหรูนะครับประตูแรกในฤดูกาลนี้คือเขานั่นเองฮิวโก้ ekitike เชียร์กันต่อไปครับ You will never walk alone ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Follow เป็นกำลังใจให้กับสโบสไลกันด้วยนะครับจะนำคลิปดีๆ มานำเสนอกันเหมือนเดิมนะครับที่เกี่ยวกับทีมหงแดง liverpool เดอะค็อปก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับยังไงคลิปต่อไปจะอยู่ในข้อมูลแบบไหนก็ฝากรอกันได้นะครับ วันนี้ก็รอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ